สงสัยละสิว่าพวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่ งั้นขอย้อนกลับไปเมื่อ1 เดือนที่แล้ว พวกเราได้รับมอบหมายจากวิชาพลเมืองตื่นรู้ ให้ทำโครงการที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคม ตามแนวคิด SDG หรือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน พวกเราสังเกตว่าหลายคนมักจะมีของที่ไม่ได้ใช้แล้ว แต่ยังอยู่ในสภาพที่ดี และมันจะดีกว่าไหม ถ้าเรานำของเหล่านี้ไปให้คนที่ต้องการใช้จริงๆ เช่น เด็กๆที่ขาดโอกาส พวกเราจึงเลือกทำโครงการกล่องปันน้ำใจ ในการดำเนินโครงการ พวกเราวางกล่องขอรับบริจาคจากคนในมหาวิทยาลัย และนำงบจากทางรายวิชามาซื้อของใช้นำไปส่งต่อให้เด็กๆค่ะ โดยโครงการนี้ตอบโจทย์ SDG ด้านสังคมและความเป็นอยู่ของผู้คน ได้แก่ เป้าหมายที่ 1 ขจัดความยากจน เป้าหมายที่ 2 ขจัดความหิวโหย เป้าหมายที่ 4 การศึกษาที่มีคุณภาพ และเป้าหมายที่ 10 ลดความเหลื่อมล้ำ พวกเราได้วางกล่องรับบริจาคไว้ตามจุดต่างๆของมหาลัย ได้แก่หอพักและตึกนันทนาการ โดยมีระยะเวลาในการรับบริจาค 1 สัปดาห์ในช่วงเดือนตุลาคม
ปรับแสงขึ้นดิ ยิ้มได้เลย
ได้รับผลการตอบรับที่ค่อนข้างดี มีหลายคนบริจาคเสื้อผ้าของเล่นต่างๆ และอาหารแห้ง นอกจากนี้ได้นำงบจากรายวิชาไปซื้อของบริจาคเพิ่ม ได้แก่อุปกรณ์การเรียนต่างๆ ที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็ก
ซื้อของเตรียมไปบริจาคเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปกันต่อ
หลังจากนั้นพวกเราได้เดินทางนำของไปบริจาคที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
โอ้ดูน่าตั้งใจมากเลยค่ะ แบบว่า
ตอนนี้นะคะเราก็เอาของบริจาคมามอบให้กับพี่ที่ดูแลมูลนิธิแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยวของพวกนี้ก็จะ ไปสู่น้องๆอย่างปลอดภัย ทุกชิ้นแน่นอน ทุกชิ้น ค่ะ ตอนนี้นะคะ เงินสำรองเราเหลือจำนวนเงิน 500 บาทถ้วนค่ะ เราจะเอาเงินจำนวน 500 บาทนี้นะคะ ไปใส่ในกล่องบริจาคประจำหอแต่ละที่ค่ะ เย้ มีเสียงติ้ง